โคกพี่น้อง ผักกระถินแก่หลายๆ ทิดโอสิเก็บ ไปกินก็ตำบักฮุงกันหักงาลงมาแล้วก็มาเด็ดเอาที่หลัง โอ้ยโอ้ยป้าอยาก
เอาไป
เอาอีกเห็นแล้วมันอยากได้มันเสียดาย
เลย
อยากว่ามีดปั๊มเอาต้นมันผุละพ่วมขึ้น
ไม่ได้มีโต
มาจับไปสิฮัก
ไม่ได้มีโตมานำ
พอแล้วล่ะได้แล้ว
โอ้แต่ตอนนี้ก็รถเสียหลักแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปหอดพุ่นแล้วสิไปเด็ด เอาอยู่อันเตียง อ๋อ เอาไปกินกับตำบักหุ่งเที่ยงเฮียนพี่น้อง
บอกขายไปให้ซื้อว่า
มีคนสิออเดอร์ว่าจ้ามีคนสิออเดอร์ว่าคันสิออเดอร์บอกเด้อต้นบักกะทินหลายหลายสิเก็บไป นั่น
ต้นบักท่านต้นนี้ก็แซ่บอยู่นี่ ก็เป็นดอกก็ต้น
พะยูงกำลังงามเนาะ
แต่งกิ่งตั้งแต่มันตกมามีแหลงไหล
บัดนี้เอามาตัดเอาหน่อไม้เด้อบัดนี้เด้อ